ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ามีหนวดขึ้น ฝันว่ามีหนวดขึ้นที่ริมฝีปาก ฝันเห็นตัวเองมีหนวดขึ้นที่ริมฝีปาก แปลว่าอะไร ฝัน ฝันเห็นตัวเองอ่ะมีหนวดขึ้นที่ริมฝีปาก ท่านกำลังจะได้รับข่าว ท่านจะได้รับข่าวการตายของเพื่อนร่วมงาน ท่านกำลังจะได้รับข่าวการตายของคนรู้จักของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ช่วงนี้ดวงการเงินของท่านไม่ดี ท่านใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป ช่วงนี้คุณควรจะทำงาน ควรจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน ท่านควรจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน ก่อนที่ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นหายนะ ฝันว่าตัวเองมีหนวดขึ้นเนี่ย มีดวงอาจจะได้ลาภลอยเล็กๆน้อยๆ อาจจะถูกหวย สองตัว สามตัว เลขนำโชค สองแปด สองแปด แปดสอง ค่ะ